สวัสดีนะครับภูเก็ตไลฟ์นิวรายงานสดอยู่ที่ศาลเจ้าสะบำนะวันนี้เป็นอาร์มที่สองที่จะแห่พระเข้าสู่ตัวเมืองจังหวัดภูเก็ตวันนี้ภูเก็ตไลฟ์นิวโดยกับผมยอดธงมารายงานสดนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศที่อาร์มศาลเจ้า สะบำเลยครับไปดูกันเลย กาศนะครับภูเก็ตไลฟ์นิวรายงานสดนะที่ศาลเจ้าสะบำตอนนี้มีพี่น้องประชาชนเนี่ยทยอยกันมานะฮะรวมถึงนะคนที่หามตัวเหรียญแล้วก็หามเกี้ยวด้วยนะฮะนี่ฮะภาพบรรยากาศนะครับผม อันนี้ก็รอประทับทรงนะครับคนที่เห็นอยู่นี่ก็คือถอดเสื้อนี่คือรอองค์เทพประทับทรงนะครับผม ใครที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ภูเก็ตไลฟ์นิวด้วยนะครับโดยกับผมยอดธงรายงานสดครับผม นี่ครับผมบรรยากาศนะครับที่ศาลเจ้าสะบำจังหวัดภูเก็ตนะครับเป็นอาร์มที่สองที่จะแห่พระนะ เข้าสู่ตัวเมืองภูเก็ตนะครับผม นะฮะตอนนี้องค์เทพก็ประทับทรงแล้วนะฮะเพื่อจะเข้าสู่งานประเพณีถือศีลกินผักนะของศาลเจ้าสะบำอย่างเป็นทางการนะฮะ ดูกันเลยนี่ฮะภูเก็ตไลฟ์นิวรายงานสด นี่ครับองค์เทพหญิงนะครับประทับ ทรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่คือรายงานสดโดยกับผมยอดธงนะภูเก็ตไลฟ์นิวนะครับผมนี่คือภาพบรรยากาศที่ศาลเจ้าสะบำจังหวัดภูเก็ตนะครับผม องค์เทพก็ได้ประทับทรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่นะฮะ ใครที่เข้ามาชมอย่าลืมนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณผู้สนับสนุนนะทุกท่านด้วยนะครับ อาม่าก็ไหว้ฝาดินก่อนนะครับ ตอนนี้ฮะดูบรรยากาศนะครับนี่ฝรั่งนี่นักข่าวต่างชาตินี่มากันเยอะมากนะฮะดูฮะแล้วเขาก็มาที่งานประเพณีถือศีลกินผักนะที่ภูเก็ตเนี่ยจัดยิ่งใหญ่ครบรอบสองร้อยปีดูบรรยากาศนะฮะโอ้โหภูเก็ตไลฟ์นิวรายงานสดโดยกับผมยอดธงนะครับ ครับบรรยากาศนะฮะของงานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ตที่อ๊ามสำปำนะเป็นอ๊ามที่สองที่จะแห่นะฮะ พระเข้าสู่ตัวเมืองภูเก็ตนะครับ อืม